สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย วันนี้คุณตาวิถีไทย เอาต้นอะไรมารีวิวอีกแล้ว ดูสิดูสิ สวยๆงามๆนี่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  คุณตาวิถีไทยเอาต้น นางพญาคล้าทองมารีวิวเนาะ กะสิสวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะท่านผู้ชมแต่รวมแล้วสวย <laughs> นี่กำลังมีช่อดอกออกมา อันนี้เป็นหญ้าเอาออกเอาออก นี่ด้านนี้ก็มีท่านผู้ชม เนาะ นี่นี่นี่ นางพญาคล้าทอง เป็นต้นคล้าสวยงามอีกชนิดหนึ่ง ที่มีคน หามาปลูกเนาะปลูกไว้ประดับความสวยงาม ประดับบ้านประดับเรือนเนาะ สวยงามเป็นตะแพง นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว ยังเป็นไม้ฟอกอากาศเห็นบ่ โอ้ เป็นดังจังว่าเป็นไม้ฟอกอากาศ เพราะว่าต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดนี่ เขาสิคลายออกซิเจนในเวลากลางวัน ในเวลากลางคืนก็คลายคาร์บอนไดออกไซด์ ป้าที่โทคักแท้คุณตาวิถีไทย ปลูกไว้หลาย ขยายออกเรื่อยๆเดี๋ยวต้นนี้ก็สิขยายออกนี่ขยายออกเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ นอกจากจะเป็นไม้ฟอกอากาศแล้วยังเป็นไม้ประดับสวยงาม ประการที่3ปลูกไว้อยู่ใส่กสิสวยงามอยู่หันเนาะ นอกจากนั้นยังเป็นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูนะ โอ้อันนี้สิมาป่งดินอยู่นี่บอกบัดนี้ คุณครู เอาต้นนางพญาคล้าทองนี่มาให้นักเรียน ได้ระบายสี แล้วก็บอกลูกๆนักเรียนว่า วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นนางพญาคล้าทองที่มีความสวยงาม ในระดับมหาลัย อาจารย์ก็สิให้นิสิตนักศึกษา ได้เอาต้นนางพญาคล้าทองนี่ มา เฮ็ดเป็นงานวิจัยศึกษาหาข้อมูลเนาะ ค้นคว้าและก็มารวบรวม วันนี้พวกเธอได้ข้อมูลที่ละเอียดจะได้คะแนนเยอะนางพญาคล้าทองมีประวัติความเป็นมาอย่างไร นะมีกี่สายพันธุ์ วิธีการเพาะปลูกวิธีการขยายพันธุ์ทำอย่างไรบ้างเบื้องโน้น และเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เวลาที่ปลูกไว้หลายๆเนี่ยนะ เอามาขยายพันธุ์ขาย ขายทางออนไลน์ ขายทางอินเทอร์เน็ต บางคนบางครอบครัว พ่อแม่ลูก หันมาปลูกต้น คล้านางพญาคล้าทองขายนะ หรือต้นไม้อื่นๆ สารพันต้นไม้ เอามาขายรวมถึงต้นนี้ด้วยนะ ตัวนี้ด้วย <laughs> นอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ เบิ่งหนู ต้นไม้นี่ สารพัดประโยชน์ ขอบคุณจังไง เวลาที่ลูกค้ามาใช้บริการที่บ้านพักโฮมสเตย์ มาใช้บริการโรงแรม มาใช้บริการที่ บ้านสวนรีสอร์ทอะไรก็แล้วแต่ เอาต้นนางพญาคล้าทองอันนี้มาเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้ วันนี้ลูกค้าที่มาพักที่บ้านพักโฮมสเตย์ของเรา มีนางพญาคล้าทองให้คนละหนึ่งต้นครับมาสั้นโอ้ คักขนาด เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คือ นางพญาคล้าทอง ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการเรียนรู้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม